ดูไฮไลท์ที่อดีตนายกทักษิณลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีวันแรกนะครับไปช่วยผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยในศึกการเลือกนายกอบจ.วันที่ 24 พฤศจิกายน คึกคักตั้งแต่ลงที่สนามบินอุดรธานีนะครับมีมวลชน
โอ้โฮคนเยอะจัง
คนเสื้อแดงไปรอต้อนรับนะมีป้ายข้อความไปชูคิดฮอดพ่อใหญ่ทักษิณฮักเพื่อไทยฮักทักษิณอุดรยังฮักนะแล้วก็มีข้อความบอก
ค่ะ อืม
18 ปีที่รอคอยท่านทักษิณก็มีสสอดีตสสพรรคเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีหลายคนที่มาร่วมขบวนกับคุณทักษิณในวันนี้นะครับมวลชนก็ตะโกนเรารักทักษิณดังกึกก้องมอบดอกไม้กันตั้งแต่ที่สนามบิน
ค่ะ
จากนั้นคุณทักษิณก็เดินทางมาที่วัดศรีนครารามอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับแต่ว่าท่านไม่ใช่คนแรกนะที่ขึ้นเวทีปราศัยก็เปิดเวทีจากอดีตนายกวิเชียรขาวขำอดีตนายกอบจ.ก่อนนะขึ้นเวทีบอกวันนี้ขอกล่าวอำลาก็แล้วกันลาออกจากตำแหน่งนายกอบจ.นายกวิเชียรก็ให้เหตุผลว่ามีปัญหาด้านสุขภาพ จากนั้นเป็นคิวของคุณณัฐวุฒิใสเกื้อครับนี่ก็กลับมา
อืม
ขึ้นเวทีอีกครั้ง
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเลือกตั้งปี 66 ที่คุณณัฐวุฒิเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะ
อืม
กลับมาครั้งนี้คุณณัฐวุฒิก็พยายามจะพูดถึงการปรากฏตัวของอดีตนายกทักษิณวันนี้เนี่ยจะเป็นการปราศัยเวทีแรกคือเหมือนกับเป็นการอุ่นเครื่อง
ว้าวๆ
ให้บรรดามวลชนคอย
ค่ะ
เตรียมรับฟังคุณทักษิณนะครับคุณณัฐวุฒิก็พูดถึงนโยบายต่างๆของรัฐบาลเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตที่กำลังทำอยู่นะแล้วก็เชื่อว่าแกพูดดักไว้เลยนะว่าอดีตนายกมาครั้งนี้จะมีนักร้องออกมาร้องเรื่องการครอบงำแน่นอนลองฟังคุณณัฐวุฒิครับ
สุขีมันเสมอมันคือเก่า คิดฮอดหมู่เฮาสุผู้สุคนเด้อ วันนี้ เวทีของพรรคเพื่อไทย มาพบพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี ไม่ใช่เพียงวาระเลือกตั้งนายกอบจ.แต่เป็นวาระประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของการเมืองไทยเป็นเวทีการเมืองเวทีแรกที่ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยกำลังจะมาปรากฏตัวปราศัยกับพี่น้องที่นี่
ต่อไปก็จะเป็นคิวของอดีตนายกนะแต่ก่อนจะขึ้นปราศัยเนี่ยครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ไปกราบนมัสการพระราชวัชรวิสุทธิ์ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเพื่อขอพร ท่านรองเจ้าคณะก็มอบเหรียญให้กับอดีตนายกทักษิณนะครับพูดคุยกันประมาณสัก 10 นาทีก็ได้เวลาขึ้นปราศัยใช้เวลาอยู่บนเวทีปราศัยเนี่ยประมาณ30
อืม
นาทีนะรวมพบปะพี่น้องเนี่ยกว่าเห็นตอนก่อนจะเดินขึ้นมาถึงตรงโพเดียมเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร
ค่ะ โอ้ๆ ค่ะ แบบดาราใช่ไหมต้องแบบจับไม้จับมือ
ครับ อดีตนายกก็เปิดเวทีว่าไม่ได้ขึ้นเวทีปราศัยมานานกว่า 17 ปีแล้วครั้งนี้มาขอบคุณชาวอุดรธานีที่เคยสนับสนุนการเลือกนายกอบจ.
ตอนที่คุณวิเชียรขาวขำได้รับเลือกตั้งแบบถล่มทลายเนี่ยเคยเขียนจดหมายน้อยส่งมาแล้วที่เราเปิดให้ดูเมื่อสักครู่ตั้งแต่ปี
อ๋อ
55 แต่ครั้งนี้มาแบบตัวเป็นๆเพราะว่าคิดถึงทุกคนลูกสาวนายกอิงบ่นว่าเป็นห่วงประชาชนเรื่องหนี้สินก็มาปรึกษาผมก็แนะนำให้คำปรึกษาไปไม่ได้ครอบงำลูกนะเพราะรักลูกแบบเกรงใจมีแต่ถูกลูกครอบงำ
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องปัญหายาเสพติดก็วานให้ชาวบ้านไปบอกพ่อค้ายาเสพติดว่าทักษิณกลับมาแล้ว
โอ้โฮ
นี่อันนี้พูดถึงนโยบายที่เคยประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับยังพูดถึงการเป็นห่วงเรื่องการพนันออนไลน์นะแล้วก็ถามว่าพี่น้องชาวอุดรอยากได้อะไรจากรัฐบาลวันนี้เนี่ยเรื่องหนี้เป็นเรื่องใหญ่อยู่ในหัวใจนายก
ส่งสัญญาณ ค่ะ อืม
อยู่ระหว่างการหารือการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ให้ประชาชนจะต้องมาจ่ายดอกเบี้ยอยากให้พี่น้องทำบัญชีครัวเรือนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับตอนที่ท่านยังเป็นนายกแล้วก็ยังพูดถึงนายกอิงนะครับว่ามีแววจะเป็นนายกมาตั้งแต่เด็กแล้วเดินตามพ่อไปทุกงานตั้งแต่ 6-7 ขวบเชื่อว่านายกอิงจะเป็นนายกที่ดีได้และดีกว่าผมด้วยเพราะเป็นนายกที่อายุยังน้อยสุดท้ายคุณทักษิณก็ฝากหมายเลข2คุณป๊อปสราวุธเอาไว้แล้วก็ลั่นว่าอย่าลืมผมนะผมกลับมาแล้วห้ามลืมอย่าลืมเบอร์2ถ้าไม่รู้เบอร์2ชื่ออะไร เอาเป็นจำว่าชื่อทักษิณก็แล้วกัน
อา
นี่แหละที่มาบอกว่า ชื่อผู้สมัครไม่ต้องจำเบอร์2แล้วก็จำชื่อทักษิณเอาไว้ลองฟังบางช่วงบางตอนของอดีตนายกครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
พี่น้องครับผมได้สัมผัสเขารู้ว่าคนนี้ จะเป็นตัวแทนของพี่น้องที่อุดรธานีได้อย่างดี พี่น้องครับ อย่าลืมผมนะผมกลับมาแล้ว ไม่จะกลับมาแล้วลืมตอนไม่ได้กลับไม่ลืม ห้ามลืมนะ ห้ามลืมนะ วันอย่าลืมกาเบอร์2นะ อ้าวถ้าไม่รู้เบอร์2ชื่ออะไรชื่อทักษิณแล้วกัน อ้าวกาทักษิณแล้วกัน นะครับ
ส่วนตัวผู้สมัครนายกอบจ.ของเพื่อไทยคุณสราวุธเพชรพนมพรนะครับก็ยืนยันว่าคุณทักษิณมาได้ไม่ได้มีวาระพิเศษอะไรมีความตั้งใจมาพบชาวอุดรธานีมันมาประจวบเหมาะกับเวลาที่ตัวคุณสราวุธได้ลงพื้นที่พอดีก็เลยทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นว่าประชาชนยังคงรักและศรัทธาพรรคเพื่อไทยอยู่ลองฟังเสียงคนเสื้อแดงบางส่วนนะที่เขาก็มารอต้อนรับอดีตนายกทักษิณก็พูดถึงนโยบายที่เคยทำและยังจำไม่ลืม
ว้าว ค่ะ อือฮึ โอ้
30 บาทรักษาทุกโรคแบบนี้ที่ทำให้หลายๆครอบครัวไม่ต้องเสียเงินหลายหมื่นในการไปรักษาพยาบาลวันนี้มาฟังก็รู้สึกว่าดีใจประทับใจครับ
ค่ะ อืม ตั้งใจเลยค่ะ มารับนายที่สนามบินค่ะ อุดรเลย มาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ นายก็ลง ลงบ่าย 3แต่เราก็มาถึง3 โมงเช้าเลยนะคะ
จากขอนแก่นค่ะ เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้เจอนานมากเลยตั้งแต่ปลายปี 49 เพิ่งเจอครั้งแรกรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
นายเป็นคนที่รักคน รากหญ้ามากที่สุด ยิ่งเราเป็นคน 20 จังหวัดนะคะ อยู่สารคาม เรารักท่าน 30 บาทรักษาทุกโรค คือเราไม่ได้เสียตังค์เพราะทักษิณอย่างเดียวที่ทำให้เรารอดนะคะ ไม่ได้เสีย 40,000 50,000เพราะนายคนนี้
ยังจำฝังใจเลยเนาะ
จำมากค่ะ คือเราไม่ได้เสียตังค์เลย เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้เสียตังค์เพราะนายคนเดียวนายทักษิณชินวัตรนะคะ
ฟังเสียงผู้สนับสนุนบางส่วนนะครับหลังจากนั้นคุณทักษิณพร้อมกับคณะก็ไปรับประทานอาหารกันต่อที่ร้านครัวคุณนิดนะในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรแล้วก็เดี๋ยวรอ
ค่ะ
การปราศัยอีก2เวทีในวันพรุ่งนี้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะก่อนลงจากเวทีท่านยังทิ้งท้ายบอกชาวอุดรวันนี้มาเนี่ยเลี้ยงข้าวไม่ได้นะเดี๋ยวกกต.เขาว่าเอาเพราะว่านี่ถือว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วนะ
ใช่ค่ะ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเขาจับจ้อง
จะไปแบบเลี้ยงเลี้ยงข้าวเดี๋ยวมองว่าเป็นการซื้อเสียงไม่ได้ก็ระมัดระวังตัวนั่นแหละ
ทำผิดไม่ได้ ใช่ค่ะมันก็จะชื่นมื่นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเวทีใครเวทีมันและที่นั่นก็เมืองหลวงของคนเสื้อแดงอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ยังไงก็ต้องจับตาคู่แข่งด้วยนะอีก2วันเขาก็จะลงพื้นที่ใช่ไหมเป็นทัพหลวง
ครับ คุณพิธาเข้าไป
ใช่ค่ะก็รอดูแล้วเดี๋ยวค่อยมาวัดพลังกันในวันหย่อนบัตรจริงๆนะคะพูดถึงอบจ.อีกสนามหนึ่งค่ะอันนี้ไม่ได้ลาออกก่อนครบวาระนะคะปกติเลยจะไปเลือกตั้งพร้อมๆกับสอบจ.ทั่วประเทศวันที่1กุมภาพันธ์ปักหมุดไว้ที่จังหวัดสงขลาค่ะที่นี่เขามีการเปิดตัวต้องพูดสักหน่อยเพราะคนนี้ก็คนสำคัญคุณสุพิษพิทักษ์ธรรมนะคะว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.สงขลาวันนี้เนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าเขาลงแข่งแน่ๆแต่ว่าเปิดศูนย์ประสานงานทีมสงขลาพลังใหม่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมเนี่ยพร้อมเลยตั้งใจเลยจะเข้าไปอาสารับใช้พี่น้องประชาชนเงื่อนแง่ของพื้นที่จังหวัดสงขลาคือคุณไพเจนมากสุวรรณเป็นนายกอบจ.คนปัจจุบันนะแกก็จะลงอีกหนึ่งรอบเหมือนกันถ้ามีการเลือกนะคะก็มาแข่งขันกันถูกไหมก็จะเป็นคู่แข่งกับคุณสุพิษพิทักษ์ธรรมนะคะแต่ทีนี้2คนนี้เนี่ยก็มีข่าวสลับไปสลับมาว่าคนข้างในประชาธิปัตย์เนี่ยสรุปจะหนุนใครกันแน่เหมือนมีเปลี่ยนใจระหว่างทางถ้ามีข้อมูลจนสะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวนำมารายงานแน่นอนหนึ่งในแกนนำคนสำคัญนะคะคุณนิพนธ์บุญญามณีจากค่ายฟ้า
ครับ
ก่อนหน้าที่คุณสุพิษเนี่ยจะไปเปิดศูนย์ประสานงานเขาอะคล้ายๆกับว่าชิงเปิดตัวทีมสอบจ.กลุ่มของเขาตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนแล้วค่ะก่อนคุณสุพิษเลยนะคะแล้วเปิดตัวเนี่ยสอบจ.ครบทุกเขตทั้ง 39 เขตด้วยคุณนิพนธ์จะส่งทั้งหมด 9 คนเลือกตั้งในนามทีมสงขลาพลังใหม่ นะสงขลา 4 คน หาดใหญ่ 3 คน จะนะ 1 คน สะบ้าย้อย 1 คน จากจำนวนสอบจ. 36 คนทั้งจังหวัดสงขลาค่ะ
ครับคือถ้าตัวอบจ.เนี่ยคงจะจบที่ตัวคุณสุพิษ ที่จะหนุนแต่ว่าสอบจ.ก็เปิดตัวทีมเดียวกันน่ะแต่เปิดตัวพร้อมกัน2ศูนย์ประสานงาน
ค่ะ ค่ะ
นะเขาอาจจะแบ่งเขตกันก็ได้นะเดี๋ยวรอดู
จริงเหรอ
รายละเอียดนะครับแต่ทีนี้พูดถึงปมของคุณสุพิษเนี่ยมันจะมีข้อกล่าวหาที่ผุดขึ้นมาในช่วงเวลาใกล้ๆเลือกนายกอบจ.เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางปปท.เขาทำหนังสือไปถึงผู้ว่าสงขลาต้องการจะทราบข้อเท็จจริงต้องการจะขอเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 ซึ่งจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็น เจ้าภาพ
ค่ะ
แล้วคุณสุพิษเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลปรากฏปปท.มาสอบถามเรื่องงบประมาณเรื่องความโปร่งใสคุณสุพิษบอกเลยว่าคนที่เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในจังหวะช่วงเวลานี้เนี่ยรู้เลยว่าคิดอะไรอยู่ก็เลยขออนุญาตชี้แจง3ประเด็นครับเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลในรายการนี้อย่างแรกก็คือไม่มีส่วนราชการไหนเอางบประมาณแผ่นดินมาใช้ในการจัดการแข่งขันเลยเป็นรายได้มาจากการขายตั๋วและขอมาจากสปอนเซอร์ก็ต้องคุยกับสมาคมอีกว่าอันไหนบริจาคได้ไม่ได้อย่างไร 2 การจัดจำหน่ายตั๋วก็ทำผ่านไทยทิคเก็ตและอีกหลายจุดจำหน่ายโดยผ่านคณะทำงานทั้งหมดจึงเห็นได้ว่าคนที่ร้องเรียนเขาไม่ได้เข้าใจกระบวนการทำงานทั้งหมด น่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามนะก็บอกให้ไปคิดเอามาใหม่ 3 ก็คือเรื่องการจำหน่ายสินค้าภายในสนามกีฬาบริเวณแฟนโซนอันนั้นมันเป็นบริษัทสัมปทานมีกติกามีสัญญาของเขากับสมาคมฟุตซอลและสมาคมฟุตบอลก็แบ่งให้มาส่วนหนึ่งทำให้มีประชาชนเข้ามาขายของในบริเวณแฟนโซนทั้งหมดนี้ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของสมาคมเราได้ทำหน้าที่เป็นเพียงแค่เจ้าบ้านที่ดี ก็เป็นข้อกล่าวหาที่มาผุดขึ้นในช่วงเวลานี้พอดีคุณสุพิษก็ชี้แจงไป3ประเด็น
เขาก็จะบอกว่ามันแปลงๆเนาะมาในเวลานี้นะคะก็ว่ากันไปค่ะเราพาคุณผู้ชมขยับมาต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่มีข่าวรายงานกันเรื่องของแมว9ชีวิตบิ๊กโจ๊กบ้างนะคะปรากฏว่าเราก็สงสัยว่าเอ๊ะท้ายที่สุดแล้วที่เขาจะมีคุยกันที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดจะคุ้มครองชั่วคราวบิ๊กโจ๊กกับคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือเปล่าก็มีข่าวมาอีกค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้วมันเป็นข่าวใหญ่มากเลยนะบอกว่ายกคำร้องข่าวออกมาแบบนี้แล้วกระพือดังมากเลยค่ะถึงแม้ว่าคือไม่มีการแถลงนะไม่มีแถลงให้ข่าวอย่างเป็นทางการใดๆทั้งสิ้นแต่ข่าวมันเยอะไงและหลายๆสื่อก็นำเสนอไปเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ย้ำนะคะว่า
ครับ
Nation TV ไม่ยืนยันนะคะคุณผู้ชมเพียงแต่จะบอกว่ามันคือปรากฏการณ์ที่มันใหญ่โตหรือว่ามันจะมีอะไรกันแน่นะสังคมสนใจจริงๆค่ะเอาอย่างนี้ละกันโดยปกติแล้วนะคะการพิจารณาคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวใช้ศัพท์ทางการว่า วิธีการชั่วคราวก่อนการพิพากษาหรือวิธีการชั่วคราวก่อนการวินิจฉัยไม่ว่าจะศาลไหนองค์คณะผู้พิพากษาหรือตุลาการในคดีนั้นจะเป็นผู้พิจารณายกเว้นเป็นเรื่องอ่อนไหวหรือว่ามีเงื่อนไขบัญญัติในกฎหมายว่าต้องเข้าที่ประชุมใหญ่ก็จะต้องเสนอเข้าที่ประชุมใหญ่ของศาลนั้นนะคะอย่างเช่นที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดและเมื่อมีการพิจารณาออกมาปั๊บนะจะไม่มีการแถลงมติหรือว่าผลของการพิจารณานะคะเพราะว่าแต่ละคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของคู่ความแต่องค์คณะจะแจ้งคำสั่งไปยังผู้ร้องบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะมีให้เห็นเป็นข่าวแต่บางเรื่องก็ไม่มีเป็นข่าวเลยที่สำคัญค่ะคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อคดีที่มีการฟ้องร้องเพราะว่ามันเป็นมาตรการชั่วคราวเนาะที่ศาลเนี่ยอาจจะสั่งคุ้มครองผู้ร้องเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์บางกรณีอาจจะสูญเสียสิทธิ์นั้นไปก็ยากที่จะย้อนกลับมาเยียวยาถูกต้องไหมคะนอกเหนือจากนั้นคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยแหละค่ะปกติจะถือเป็นที่สุดนะไม่สามารถอุทธรณ์ได้ด้วยโดยเฉพาะคดีนี้ซึ่งเป็นคดีในศาลสูงแล้วนะคะและการยื่นซ้ำต้องมีเหตุใหม่เลยศาลก็มีโอกาสยกคำร้องอยู่ดีเพราะว่าแทบไม่มีปัจจัยอะไรที่เป็นเหตุใหม่เลยในแต่ละคดี หลังจากนี้ต้องรอดูคือท่าทีของบิ๊กโจ๊กค่ะบิ๊กโจ๊กจะถอดใจไหมหรือว่ายังจะหาทางช่องสู้ต่อไปให้สมกับฉายาแมวเก้าชีวิตของเขาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเส้นทางที่บิ๊กโจ๊กเตรียมเอาไว้เขาเตรียมไว้แบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคุณผู้ชมลองดูนะคะ หลักคิดของบิ๊กโจ๊กนะสมมุติศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราวสมมุติว่าได้นะก็จะได้กลับมาแต่งตัวแต่งเครื่องแบบตำรวจกลับมาเป็นรองผบตร.อาวุโสอันดับหนึ่งเลยอาจจะส่งผลต่อคดีความหลายๆอย่างที่ตัวของบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องถูกกล่าวหาเพราะว่ากลับมามีอำนาจแล้วไงคะก็มีคิวอยู่ในแคนดิเดตชิงเก้าอี้ผบตร.สมมุติไม่อยากรอ2ปีตามอายุราชการที่เหลือของบิ๊กต่ายคนผบตร.ปัจจุบันก็เดินหน้าฟ้องบิ๊กต่ายได้ฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบตามที่เคยมีข่าวเพราะว่าจริงๆแล้วบิ๊กต่ายคือคนที่เสนอทำคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อน สมมุติมีการฟ้องขึ้นมาและศาลเกิดรับฟ้องขึ้นมาและสั่งให้บิ๊กต่ายหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวภาษาชาวบ้านนะคะบอกว่างานนี้บันเทิงเลยค่ะวุ่นวายไม่จบแน่
แม้ว่ามันจะมีรายงานข่าวออกมาว่าที่ประชุมศาลปกครองยกคำร้องไม่คุ้มครองชั่วคราวให้บิ๊กโจ๊กกลับมา
ค่ะ อืม
รับราชการอีกครั้งหนึ่งแต่ชวนคิดกลับกันสมมุติว่าได้อย่างที่บอกเนี่ยนะครับแล้วบิ๊กโจ๊กจะกลับมาอยู่ในสถานะไหน
อืม
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมตำแหน่งเดิมท่านคือรองผบตร.
สงสัยค่ะ
แล้วถ้าเข้าไปจะไปอยู่ส่วนเดิมหรือไม่ตามกฎกติกาเป็นอย่างไรแหล่งข่าวนักกฎหมายในกระบวนการยุติธรรมให้ข้อมูลแบบนี้ครับกรณีถ้าหากว่าศาลเกิดคุ้มครองชั่วคราวขึ้นมานะอันนี้ชวนวาดภาพให้เห็นอีกด้านหนึ่งนะคำสั่งเนี่ยเริ่มต้นจะถูกส่งไปยังคู่ความเพื่อให้บังคับใช้ในกรณีนี้ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องบังคับตามศาลและในคำสั่งก็จะระบุระยะเวลาบังคับกี่วันที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องปฏิบัติตามแหล่งข่าวนักกฎหมายในกระบวนการยุติธรรมบอกว่าปกติแล้วคำสั่งของศาลปกครองหรือศาลปกครองสูงสุดนะครับเขาจะออกมาในแนวที่ตร.สามารถดำเนินการได้
อืม อืม
เช่นสมมุติสั่งให้บิ๊กโจ๊กกลับไปเป็นตำรวจถ้าตามแนวทางของกพ.จะต้องดำรงตำแหน่งเดิมหรือถ้าขณะนั้นรองผบ.ตร.เต็มแล้วครบแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องหาตำแหน่งเทียบเท่าจะต้องดำเนินการตามคำสั่งโดยดูแนวทางที่เหมาะสมในกรณีนี้ก็จะต้องดูคำขอของบิ๊กโจ๊กและคำสั่งของศาลว่าสั่งให้ตามขอหรือไม่ส่วนเรื่องจะชิงตำแหน่งผบ.ตร.อันนี้อาจจะเกินวิสัยไปแล้วเพราะว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยผ่านพ้นไปแล้วอาจจะต้องไปลุ้นกันในปีหน้านะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนปกติ
ค่ะ
ที่จะต้องไปหาตำแหน่งลงให้ได้ถ้าลงไม่ได้ก็อาจจะต้องเทียบเท่าเป็นไปตามเกณฑ์ของกพ.แต่อย่างที่ทราบกันสุดท้ายเนี่ยศาล
อืม
ยกคำร้องไม่ออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวให้บิ๊กโจ๊กแต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่มาที่ไปมากพอสมควรก่อนที่ที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครองสูงสุดจะมีคำวินิจฉัยออกมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
คือเราเล่าให้ฟังไปเมื่อวานแล้วครับว่ามันเริ่มมาจากพอเรื่องเข้าไปที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็จะมีตุลาการที่เป็นผู้รับผิดชอบสำนวนเป็นองค์คณะ5
อืม
คน ปรากฏว่ารายงานข่าวก่อนที่จะนำมาสู่ที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยองค์คณะทั้ง5คนเนี่ยตุลาการเนี่ยนะพิจารณาเห็นว่าคำร้องนี้มีเหตุผลเข้าเกณฑ์ดำเนินการสามารถคุ้มครองชั่วคราวได้ ฉะนั้นก็มีความเห็นว่าควรจะมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ซึ่งตามขั้นตอนในคดีสำคัญที่ประชาชนสนใจ องค์คณะเขาจะต้องส่งความเห็นนี้ไปให้ประธาน ศาลปกครองสูงสุด ก่อนที่จะออกมาเป็นคำสั่ง
อืมๆ
ให้ท่านประธานได้พิจารณา
ค่ะ
บางคนใช้คำว่าเซ็นเซอร์ถ้าพูดง่ายๆ
อืม
ตรวจทานอีกครั้งหนึ่ง
อืมๆ
ปรากฏว่ารายงานคือประธานศาลปกครองสูงสุดคุณประสิทธิศักดิ์นะครับ ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนี้ขององค์คณะทั้ง5คนนี้
โอ้
เพียงแต่ตามขั้นตอนเนี่ยประธานจะไปใช้อำนาจวีโต้ไม่ได้ ไปบอกว่าไม่เห็นด้วยแล้วกลับคำสั่งเลยไม่ได้
อืม อืม
แต่ประธานมีอำนาจที่จะบรรจุเรื่องเข้าที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดเพื่อให้ที่ประชุมใหญ่มีมติออกมาปัจจุบันตุลาการศาลปกครองสูงสุดมีอยู่57คนแต่มีรายงานว่าในที่ประชุมใหญ่วันนี้นะครับเมื่อมีการอภิปรายสุดท้ายมติออกมา 49-5 เห็นควรยกคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวก็คือเห็นสวนทางกับองค์คณะทั้ง5คน 5 คนที่ลงมติเห็นควรว่าควรจะคุ้มครองชั่วคราวให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นการยืนยันตามมติเดิมนั่นแหละที่เคยเสนอท่านประธานศาลปกครอง
อ
สูงสุดมาก่อนแล้วแต่ท่านประธาน
ืม
จะไป เห็นตรงกันข้ามเลยไม่ได้ต้องเอาเข้าที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองซึ่งจะว่าไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าทั้ง5คนนี้เป็นผู้เสนอไง
อืม
ให้คุ้มครองชั่วคราว
เขาก็ยืนยันแบบเดิมเออ
เวลาไปโหวตกันในที่ประชุมเสียงมันจึงออกมาเป็น 49 ต่อ 5 คน แล้วเขาก็มีหลักเกณฑ์อยู่ว่าคดีที่ประชาชนให้ความสนใจคดีที่มีทุนทรัพย์สูงมีประเด็นข้อกฎหมายสำคัญสามารถนำเข้าที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครองสูงสุดได้
อืม ค่ะ
แล้วผลออกมาก็อย่างที่ทราบไม่คุ้มครองชั่วคราวให้กับบิ๊กโจ๊กแต่ย้ำนะยังเป็นแค่คำสั่งไม่คุ้มครองชั่วคราว
อืม
ยังไม่ได้ตัดสินในเนื้อของคดีหลัก
ค่ะใช่ๆ
ว่าคำสั่งของบิ๊กต่ายณเวลานั้น ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
จะมีอีกนัดหนึ่ง
อันนี้เป็นแค่
อืม
พิจารณาคำขอเบื้องต้นของบิ๊กโจ๊กเท่านั้น
แล้วบิ๊กโจ๊กก็ยังไม่โผล่มาเลยเนาะคือก็ไม่รู้ว่าแกจะว่ายังไงเนาะ
ยังไม่เห็นวันนี้ใช่
รอดูนะคะว่าแกจะออกสื่อไหมนะคะกับประเด็นนี้นะคะ
ครับ